สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องมาแล้ว ดีดี อุ้ย คึดฮอดไอโด คึดฮอดไอโด เอ้ย แต่ว่าห้ามให้ไอโดไปใกล้ลูก <laughs> ไอโดสิไปก้งนี่ห้ามนะครับ แต่ว่าเวลาออกมาแล้วแล่นหาไอโด คึดฮอดไอโดหลาย ไอโดเพิ่นก็ฮู้ได้ ดีดีออกมาปุ๊บแล่นมาหาเลยเลยนี่ หวาน บ่สนใจเฮาเลยได้บาดนี้ สนใจไอโดอย่างเดียวเลย ดีดี หมาแม่ลูกอ่อนครับ นมแปดเต้านะครับ ไปแล้ว เอ้า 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 ในเวลานะครับ ค่ำๆ เนี่ย คือปล่อยออกมาหาขี้หาเยี่ยวนะครับ บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้อง แดดเมิดมื้อครับ แดดแต่เช้าจนฮอดค่ำกักเลยมื้อนี้ ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่แดดดุเดือดแฮงมื้อนี้ แดดดุเดือดแฮงครับ นี่ไอโด นี่มาแล้ว ดีดี ดีดี หมาแม่ลูกอ่อนครับ ลูกแต่ละโตจั่งแม่นเป็นตาฮัก อ้าว ไปหาดุกดิกแล้ว นี่ ไปทักทายดุกดิกแล้ว เอ้า บุญรอดก็มาแล้วบัดนี้ เอ้า นี่ ทักทายกันหน่อย นอนอยู่กับลูกเบิดมื้อครับ ได้เวลาออกมาหาเพื่อนๆ แพะก็ฮ้องแล้ว รถเครน รถเครนเข้า ถอยเข้าประตูนี่ แต่ว่าตอนออกแล่นออกประตูนั่นเลย โหดแฮง คนขับรถเครนขับโหดแฮง เห็นเขาเอิ้นดีๆ แน่บ่ได้ อี เพิ่นอยากลงมาติเนาะ ไอ้หมูน้อย
ดีๆ มา
ได้เวลานอนเล่นครับหน้าบ้าน บรรยากาศยามค่ำๆ ครับ
ดีดี้ไปไหน ดีดี้ไปไหนข้างนอกอะ ดีดี้ ดีดี้
บุญรอดนี่ก็เกือกขี้ตมหมดมื้อคือกันเด้ ตกใจหางเจ้าของอีกบาดนี้ สิกัดหางเจ้าของ <laughs> บุญรอดกำลังซนครับ เป็นหมาที่กำลังซุกซนเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเปรียบเป็นคนก็อายุประมาณ 8-9 ขวบ 10 ขวบ ก็เป็นวัยที่กำลังซนนะครับ กำลังเรียนรู้ เห็นรถมอเตอร์ไซค์ เห็นรถยนต์แล่นผ่านไปผ่านมา เพิ่นก็จะยืนแนมหรือว่าแล่นใส่นะครับ คล้ายๆ โด ช่วงโดกำลังเป็นบ่าว ช่วงโดกำลังใหญ่ก็เป็นแบบเดียวกันกับบุญรอดเลยนะครับ คือคาบเกิบ คาบนั่นคาบนี่ คือกันนะครับ แต่ว่าพอไอ้ใหญ่ขึ้นมาโดก็เซานะครับ อาการพวกนั้น พฤติกรรมแบบนั้นก็หายไปนะครับ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วว่าซั่น สมัยแต่กี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เล่นซนเป็นธรรมดานะครับ
ดีดี้ ดีดี้ มาเร็ว โด้ไม่สนใจเมียเลยนะโด้นะ มานี่มา เออ ค่อยเข้าไป เดี๋ยวแต่งข้าวให้กินแป๊บเดียว เดี๋ยวออกมาเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
ต่อไปกำแพงแล้วก็มีประตูเนาะครับเนาะ ถ้ามีประตูมีอิหยังรอบรั้วขอบชิดดีดีแล้ว เฮาก็สิปล่อยพวกเพิ่นแล่นเล่นอยู่แถวบริเวณนี่แหละครับ ก็จะมีหม่องเปิดเป็นเวลานะครับ ให้ออกไปหาขับถ่ายภายนอก สำหรับทีมงานแก๊งสี่ขานะครับ ถ้าเกิดว่าสวนหย่อมหรือว่าลาดพื้นปูนอิหยังเรียบร้อยแล้ว เฮาก็อาจจะดุกดิกก็อาจจะมีโอกาสได้ลงมาเล่นนำหมู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาเมี้ยนเคลียร์อิหยังเรียบร้อย พื้นที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มันสิสามารถควบคุมพวกเศษอาหารเศษอิหยังได้นะครับพี่น้อง บัดนั้นดุกดิกก็คือสิได้มีโอกาสมาแล่นเล่นกับบุญรอด แต่ว่ามีไอ้น้องชายอีหล่านะครับ ลูกแม่น้อย ลูกชายแม่น้อย อยากได้บุญรอดไปเลี้ยงว่าซั่น <laughs> มันน่าฮักดีว่าซั่น <laughs> อยากได้บุญรอดไปเลี้ยง หรือว่าไอ้ขอลูกดีดีตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นสิเอาลูกดีดีไปเลี้ยงตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลูกดีดีเจ็ดตัวนี่คือเฮายังบ่ทันได้เปิดจองนะครับ แต่ว่ามีทักมาหลายคนนะครับ พ่อฮักที่เพิ่นสนับสนุนน้องมาโดยตลอดนะครับ พ่อ FC พลังเงียบลิงน้อยนะครับ ที่เพิ่นอยากได้น้องไปเลี้ยง พ่อการไส้ พ่อนนท์เนี่ย คืออยากได้ลูกดีๆไปเลี้ยงนะครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งอีกว่าสิได้โตใด หรือว่าสิได้แบบใดนะครับ ในใจอยากได้ อยากให้ได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าด้วยจำนวนที่มันมีจำกัด ก็คงจะแบ่งให้ได้บ่ครบทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ